ให้นักเรียนรู้จักรักงานทำงาน เห็นคุณค่าของการทำงาน รู้จักการดำรงชีวิตแบบ พอประมาณและมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนั้นโรงเรียนเราก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านต่างๆนะครับ ในเรื่องของ อาชีพนะครับ เรื่องของ งานเกษตรนะครับ ให้กับ หน่วยงานต่างๆ ให้กับ โรงเรียนอื่นๆนะครับ ที่ทั้งสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1และก็ โรงเรียนอื่นๆนะครับ ด้านครูผู้สอนนะครับ ครูผู้สอนก็ ที่เห็นได้ชัดก็คือคุณครูเขาก็มีการปรับเปลี่ยน นะครับ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่ง คุณครูในโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทองเนี่ยก็ได้รับการพัฒนา นะครับ จากมูลนิธิมีชัยวีระวิทยะ นะครับ แล้วก็นำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นะครับ ซึ่ง ทำให้รูปแบบของการจัดการเรียนการสอน ของคุณครูมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้น นะครับ ในบางเรื่อง ในสิ่งที่คุณครูเขายังไม่มีองค์ความรู้ นะครับ นอกจากได้รับการพัฒนาแล้วเขาก็ มีการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียน นะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน นะครับ ซึ่งก็ทำให้นอกจากนักเรียนจะมีรายได้แล้ว คุณครูก็ยังมีรายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วย ทางด้านผู้เรียน เห็นได้ชัดว่า นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทางในด้านพฤติกรรม อย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างเช่น นักเรียนที่เขามีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมี ความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จนกลายเป็นผู้นำนักเรียนนะครับ ในส่วนของนักเรียนคนอื่นๆที่ ยังมีความรับผิดชอบน้อยนะครับ เขาก็เกิดการเรียนรู้จากเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ จนเป็นที่น่าพอใจ เราจะสังเกตว่าในแต่ละวันเนี่ย เราก็จะเห็นนักเรียนเขา มีความรับผิดชอบ ในฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ซึ่งที่คุณครูได้มอบหมายให้กับเขา นะครับ นอกจากนั้น การเรียนการสอนนะครับ รู้สึกว่านักเรียนจะกระตือรือร้นนะครับ มีความสุขกับการเรียนนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองอันนี้ก็ทางผู้ปกครองเสียงสะท้อนกลับมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ นะครับก็จะมีความ ชื่นชม นะครับมีความชื่นชมกับทางโรงเรียน มีความชื่นชมต่อลูกๆตัวเองนะครับว่า พฤติกรรมของลูกๆตัวเองนั้น เมื่อเขาอยู่บ้านพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปนะครับจากเด็กที่ เคยเอาแต่เล่นนะครับหรือว่ามีความรับผิดชอบต่อครอบครัวน้อยนะครับ อันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับในตัวของลูกนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ในเรื่องของความรับผิดชอบเขาก็มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะครับจนทำให้ผู้ปกครอง พึงพอใจนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิราพรแสนสุริวงศ์ในฐานะครูผู้ประสานงาน โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ผลที่เราได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนะคะ ทางโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทอง ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงหลายด้านนะคะ ตัวอย่างเช่น 1. ด้าน สภาพแวดล้อม ทางโรงเรียนของเรา ได้มีแหล่งเรียนรู้ที่เพิ่มมากขึ้น และยังเป็นสถานที่ ศึกษาดูงานของหน่วยงานหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ 2. ด้านบุคลากร ครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทอง มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเกษตร เพิ่มมากขึ้น คุณครูสามารถที่จะนำไปปรับใช้ บูรณาการพัฒนาการในเรื่องของการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชาได้ค่ะ 3. ด้านนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะในเรื่องของการเกษตร และสามารถนำไป เผยแพร่ในชุมชนได้ และมีคุณลักษณะที่อันพึงประสงค์สำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียน มีคุณธรรมในเรื่องของการประหยัดและอดออม นอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางมูลนิธิมีชัยวีระวัทยะที่ให้โอกาส ที่นำโครงการดีๆมาให้กับทางโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทอง ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับนายศิลภพแสนดวงนะครับ ในฐานะครูผู้สอนนะครับที่ได้รับผิดชอบโครงการ โรงเรือนเมลอนนะครับการปลูกเมลอนในโรงเรือนนะครับที่ได้รับ การสนับสนุนจากมูลนิธิมีชัยวีระวัฒยะนะครับ ฟาร์มเมลอนนี้นะครับเป็นโครงการที่ส่งผลดีนะครับ และนักเรียนจะได้รับประโยชน์โดยตรงนะครับเป็นโครงการที่จะเสริมสร้างทักษะกระบวนการเรียนรู้นะครับ นักเรียนมีความรู้ทักษะและประสบการณ์ นะครับ การจัดทำฟาร์มต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่ผู้เรียนจะ ได้ลงมือปฏิบัติจริง นะครับ เขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การเพาะเมล็ด การผสมดินนะครับ การดูแลรักษา โรคแมลงต่างๆนะครับ จนกระทั่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ แล้วก็นำผลผลิตออกสู่จำหน่ายนะครับ เป็นการฝึกทำธุรกิจ นะครับ กระบวนการเรียนรู้เหล่านี้นะครับ จะเป็นทักษะติดตัวเข้าไปใช้ ในอนาคตนะครับ ผลที่ได้ไม่ใช่ว่า 1 วันหรือ 2 วันข้างหน้า ที่เขาจะได้รับนะครับ แต่จะเป็นผลระยะยาวนะครับ ที่เขาจะได้นำไปใช้ในอนาคตนะครับ น้อยนักที่ใครๆจะได้เรียนรู้ ในกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะนี้นะครับ ผมมีความเชื่อว่า ถ้าเขาจบหลักสูตรจากโรงเรียนดอนแดงเนี่ย ได้การทำฝึกปฏิบัติธุรกิจการทำฟาร์มต่างๆ จบไปแล้ว ผมเชื่อว่า ในอนาคตภายภาคหน้า เขาอาจจะเป็นนักประกอบการธุรกิจอันดับต้นๆของเมืองไทย และอันดับต้นๆของโลกก็เป็นได้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางมูลนิธินะครับ มีชัยวีระวัฒยะนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแหล่งเรียนรู้นะครับ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ในจุดนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมคุณครูประสบสุขสุขประเสริฐ ครูโรงเรียนบ้านนาแดงเจริญทอง ผู้ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องของงานเกษตร และงานเลี้ยงสัตว์ และในโอกาสนี้ครับกระผม จะขอกล่าวถึงความเปลี่ยนแปลงที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนร่วมพัฒนา หรือว่าโครงการ Partnership School จากมูลนิธิ มีชัยวีระไวทยะ และโรงเรียนมีชัยพัฒนาอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากที่โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณทั่วไปของรั้วโรงเรียนของเราก็ได้รับความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก มีสวนผักสวน ผลไม้นะครับที่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการ โรงเรียน Partnership School นะครับและในส่วนหนึ่งของกระผมที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนให้ดูแลก็คือการเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงกบนะครับ ตลอดจนการดูแลเรื่องของการเกษตรที่ทางมูลนิธิได้อบรม ซึ่งมองดูแล้วเรื่องของการเกษตรนั้น เราจะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้รวดเร็วครับ ใครจะคิดว่าปลูกผัก หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์นั้น จะเป็นเรื่องที่ยาก หลังจากที่เราได้รับการอบรม เราจะเห็นว่าแค่มีดิน และมีปุ๋ยใช่ว่าจะปลูกได้ง่ายนะครับ เราต้องรู้จักการผสมเทคนิค การผสมดิน การวัดค่าของดินคุณภาพของดินนะครับ แล้วก็ การ บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ก่อนที่เราจะลงปลูกนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราได้รับการพัฒนานะครับและในโอกาสนี้ทางโรงเรียนก็ได้ฝึกฝนให้นักเรียนได้รับการอบรมได้รับองค์ความรู้ในจุดนี้ทำให้นักเรียนได้รับความรู้มีความรู้มีความสามารถในการปลูกผักในการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับและในโอกาสนี้ครับกระผม ก็ขอขอบพระคุณไปอย่างสูงกับทางโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาและก็โรงเรียนมีชัยพัฒนาจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อย่างสูงครับที่ได้ให้โอกาสมาณโอกาสนี้แค่สิ่งที่พบในรั้วโรงเรียนใช่ว่าจะเป็นผลกำไรและเป็นรายได้ให้กับนักเรียนแต่สิ่งที่จะได้มากกว่ากำไรและ นักเรียนจะได้รับนั่นก็คือทักษะชีวิตและทักษะอาชีพครับผมและในโอกาสนี้กระผมก็ขอขอบพระคุณไปอย่างสูงครับขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ
ลองให้สูง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิตาสาแดงค่ะ เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทอง วันนี้หนูจะมาพูดถึงหลังจากที่โรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทองได้เข้าร่วมโครงการ Partnership School นะคะ หนูได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย เช่น สภาพแวดล้อม ในโรงเรียนของหนูมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ตอนเช้าที่หนูเดินมาโรงเรียนหนูก็จะเห็นเพื่อนๆ และก็น้องๆทำเขตบริเวณรับผิดชอบ ซึ่งเป็นภาพที่หนูประทับใจมากค่ะ นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น นักเรียนมีความอดทนมากขึ้น ในเวลา 8:20 นาทีหลังจากที่พวกเราเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ พวกเราก็จะไปประจำที่ฐานการเรียนรู้ค่ะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ยังไม่เคยรู้ เช่น การปลูกผักบุ้งในตะกร้า การปลูกมะนาวในเข่ง การดูแลเมลอน การดูแลเห็ดนางฟ้า หรือการเก็บเห็ดนางฟ้า แล้วก็พวกเราก็ได้นำผลผลิตที่ได้ไปขายให้กับชุมชน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นอาชีพติดตัวของพวกเราไปค่ะ ขอบคุณทางมูลนิธิมีชัยวีระวัทยะที่ทำให้พวกเรามีโอกาสดีๆ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอวัสดาสิงสาค่ะ เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญทอง เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ Partnership School นะคะ หนูคิดว่าหนูมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ มาโรงเรียนแต่เช้าได้มาดูแลผักหวาน แล้วก็มะนาว แล้วก็ผักบุ้งค่ะทำให้เรามีอาชีพค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่หนูได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือการผสมปุ๋ยค่ะ แล้วก็การปลูกผักแบบถูกวิธีค่ะ สามารถนำเอาไปขายได้นะคะ แล้วก็บางครั้งค่ะ ผลผลิตที่เราได้จากการปลูกนะคะ เราก็เอาไปแจกจ่ายให้ชุมชนค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ หนูคิดว่าหนูมีจิตสาธารณะค่ะ แล้วก็ มี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ แล้วก็ส่งเสริมให้หนูรู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงค่ะ โอกาสนี้นะคะ หนูก็ขอขอบคุณโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะ โครงการ Partnership School ค่ะทำให้หนูมีอาชีพนะคะ จบไปหนูจะได้สร้างอาชีพให้ตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ